ตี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 ทำไมเสียงมันเออ เฮ้ย ลดเสียงแป๊บ อ้าว ยังลดเสียงแป๊บนึงครับ อืม โอเคครับน่าพอดีแล้ว <laughs> สวัสดีครับเรามาเราเล่นเกมกับมาริโอครับ อืมมาริโอมาริโอแคทซะด้วย Mario neko นั่นแหละนะ อืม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  <laughs> มึงจะทำไว้ทำไมเนี่ย โอเคข้างบน อ้าว ออกมาเป็นตัวอะไรเนี่ยอืออือ อือ โว้ เนี่ย เน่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  อะ <laughs> ลื่นเหรอ ใครมา ทำอะไรทิ้งไว้แถวนี้มันลื่นไหม อ่ะ อือสูงสูงสูง สูงเลย อะไรอะ อะไรวะ มันโดนเหรอเมื่อกี้ อืออืออือ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวกูงงทำไมอันนี้มันไม่ตายเนี่ย เอ๊ะ แหม งากูลงท่อละ อ้าว พ้อง โอ้หนุกจังเลยเกมนี้ครับนะ โอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหปิน อ่า ตรงนี้มันจะมี นะ ไม่ได้แรกเรา เอ๊ะ คุณไม่ยอมรับในเกมนี้ครับนะ ขนาดแม่งฉากฉากยังเป็นศัตรูได้อะ ฉากยังเป็นศัตรูได้เลย อะ ลืม ลืมเข้าไป อืออืออือไม่ได้แรกไม่ได้แรกแล้วเอาบิน อึ๊บ อะเห็ดเห็ดเห็ดกินก่อนกินก่อน ฮะ เราได้เห็ดด้วยอ่ะ อ่ะโอ้โห เมื่อกี้ขึ้นได้ไงวะเมื่อกี้รู้สึกว่าหล่นไปขาแล้วเนี่ย อ่า โอ้โห ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะว่าเหรียญเอาไปทำอะไรครับนะยังไม่เข้าใจจุดประสงค์จุดประสงค์มันจริงๆ ปิง อุ้ย <laughs> ไม่ได้แรกไม่ได้แรกเล่าอะ เขาจะเดินตกไปเองทำไมเนี่ย โอ้ เฮ้ยเจ้า จะเอาอันกลางไม่ได้อ่ะ อันกลางมันต้องมีของดีครับนะมันป้องกันลักขนาดนี้ อ่ะโอ้โห อะ เอาขึ้นไม่ได้ ถ้าเอาก็เป็นแค่เหรียญนะนะ เราขอรู้แค่นี้แหละ อันกลางเป็นแค่เหรียญ เฮ้ยยูบจะอะ เอ๊ะ สัตว์ อะไรเนี้ย ดึง ลองกันตรงนี้ครับ ตรงนี้มีหนึ่งอันครับ ถ้าลงไปเราเราก็จะขึ้นไม่ได้นะ ปึ๊บอ่า ไม่มีอะไรใช่ไหม อ่ะ กลับไม่ทัน โอ้เริ่มตรงนี้เลยอืออือ เอ้า อะไรวะ เพราะว่าเกมนี้ผมยังหาสาระจากเกมนี้ไม่ได้เลยครับนะ เกมทุกเกมมีสาระครับยกเว้นเกมนี้ครับ หรือหรือมันอาจจะมี นะครับ เดี๋ยวผมสรุปตอนท้ายให้ว่าเออสาระเกมนี้ คืออะไรครับนะ สาระเกมนี้ก็คือเออ เอ๊ะ ไม่ยอม ไม่ยอม อย่างน้อย part นี้ยังผ่านด่านหนึ่งเออ ผ่านด่านหนึ่งให้ได้ไม่ ไม่ยอมแพ้แล้วโอ้ เออมาแล้วไอ้พวกมึง ตายตายตาย <laughs> ตายเฮ้ย แน่ ผ่านแล้วเอ๊ะ ยังมีอีกเหรอ โอ้ ไม่ทนแล้วลีออนจะไม่ทนแล้วเอ๊ะ